ครับในการปลูกมันสำปะหลังนะครับ เราได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดพ่นประมาณหกครั้งนะครับ ในหนึ่งปีนะครับ ก็เดือนหนึ่ง หรือว่า สองเดือนครั้งนะครับ ก็ได้ผลมาประมาณสามปีแล้วนะครับ ในการปลูกใหม่นะครับ ใช้เยอะหน่อยนะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งขวดนะครับ ต่อพื้นที่ สิบ สิบไร่นะครับ โดยการผสม ยาคุมนะครับ เพราะว่า ยังไม่มี การแตกใบของมันสำปะหลังนะครับ ยังเราเราใช้ได้ค่อนข้างที่จะ ใช้มากได้นะครับ ก็คือ ในในการบินบินโดรนนะครับ ก็อาจจะใช้ประมาณสัก ห้าสิบ ถึงร้อยซีซีนะครับ ต่อต่อหนึ่งลำนะครับ เราก็บิน บินขึ้นไปนะครับ เป็นการ เขาเรียกว่า คุมหญ้านะครับ ผสมยาคุมหญ้านะครับ ใน ในส่วนของมันสำปะหลังที่มีการ แตกใบออกมาแล้วนะครับ เราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่น หรือในการผสมโดรนนะครับ หนึ่ง ซีซี ต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตร สามแบบนะครับ ในการ ใช้ร่วมกับยาคุมใช้เยอะหน่อยนะครับ ใช้เยอะได้ ตกขวดหนึ่งก็ประมาณ สิบ ไร่นะครับ ส่วนในการทำไม้ผลนะครับ ดูแลไม้ผลทุก สิบห้า วันนะครับ เราก็จะมีการใส่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งขวดต่อ สิบ ไร่นะครับ เดี๋ยว เราจะมีการ ติดตามผลในการ ทำมันสำปะหลังนะครับ ในแปลงทดลอง นะครับ ในไร่คุณเกตนะครับ อีกไม่เกินเดือนนะครับ ก็จะมีการ ขุด เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ วันนี้จุดประสงค์ที่มาถ่ายคลิปก็คือ เรามาแนะนำการใช้ร่วมกับยาคุม ในช่วงที่ ลงพัน ลง พันมันนะครับ โดยใช้รถนะครับในการปลูกมัน ใหม่ๆ ใบ ยังไม่แตกขึ้นมานะครับ ใช้ร่วมกับยาคุมนะครับ ใช้เยอะได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรได้ แต่ถ้ามันแตกมาแล้วเราใช้ประมาณ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือโดรนพ่น ยี่สิบ ถัง ยี่สิบ ลิตร เราใช้ ยี่สิบ ซีซี นะครับ จะเป็นสูตรที่ได้ผลที่สุดนะครับ นั่นนะครับ เราใช้ อะไร เครื่องจักรนะครับ รถปลูกเลย ครับท่านผู้ชม ต้นที่ ต้นที่ใช้นะครับ ซ้ายมือ ของเฟรมกล้องนะครับ ต้นต้นที่ใช้เราตัดสูงหนึ่งศอกนะครับ สูงแตกต่างกันเลย นะครับ น้องสูงเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบห้า สามเมตรกว่านะครับ สามเมตรกว่า แต่ต้นที่ ไม่ได้ใช้ ประมาณ เมตรหนึ่ง อ่า แตกต่างมีมีการสรุปนะครับในการ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในมันสำปะหลังสองปี อย่างต่ำนะครับ ก็มีการใช้อย่างต่อเนื่องแปลงนี้นะครับแปลงเดิม ได้ผล ได้ไร่แล้วแปดตันกว่านะครับ มาปีนี้นะครับก็มีการใช้เช่นกันแต่แนะนำ เกษตรกรที่เริ่มปลูกมันนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นนะครับใช้หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับใช้โดรนพ่นหรือว่าใช้คนก็ได้นะครับก็จะทำให้ ช่วยผสมในยาคุมหญ้าได้ คุมหญ้าได้มีประสิทธิภาพและทำให้ดินแตกตัวได้ดีนะครับ นอกจากนั้น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ยังใช้กับอ้อย โดยเฉพาะข้าว ก็มี คำพูดที่ว่าถ้าไม่ใช้ตัวนี้นะครับ จะไม่ได้ตันหรือว่าถ้าใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี้ยไม่ต่ำตันแน่นอนนะครับ
ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
บิน บินรอบแรกจะบิน หนึ่งเดือนเอ้ยหนึ่งหนึ่งเดือนครึ่ง
ครับ
แล้วก็ ช่วง ช่วงสามเดือน
ครับ
จะบินอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บิน แล้วก็บินเรื่อยๆช่วงช่วงก่อนหน้านั้น จะมีเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นเพี้ย
ครับ ครับ
เป็นเพี้ยมัน
ใบด่างเนาะ
ก็ใช่ค่ะ คล้ายๆใบด่างแต่ไม่ใช่ใบด่าง
ครับ
แล้วเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งพ่น ก็ ก็แบบเบาเบาลงแล้วใบเขียวเริ่มขึ้นมาค่ะ
ครับ
อันนี้ถือว่า ดีกว่าปีก่อน เพราะว่าเราลองลองขุดหัวดูแล้ว
อ๋อแสดงว่าดีขึ้นทุกปี
ใช่ค่ะเพราะว่า
หลังจากที่มีการใช้
เราเราเราพ่นเราไอ้นี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราลองขุดหัวดูช่วง
อืม
เราสุ่มสุ่มขุด แล้วก็เจอหัวแบบนี้ค่ะ
อ่า
แปลงร่าง แปลงร่างก็ใหญ่แบบนี้มันเป็นพันธุ์เกษตร
อ่า
มันจะมีพันธุ์เกษตรกับแขกดำค่ะ
อืม อืม ใหญ่ขนาดเท่า เข้าขาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ขาเด็กอะค่ะ
เออ อืม ลักษณะแบบนี้เป็นไงบ้างครับผู้ช่วย หัวมันเนี่ย เป็นลักษณะที่ดีที่สุดหรือเปล่า
อ้าว
ใช่ไหม
หนูก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ
อืม
หัวใหญ่ขนาดนี้
ธรรมดาเห็นหัวไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ
เออเท่าแขนอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
อ๋อทำน้อยกว่านี้
ใช่ค่ะปีปีก่อนนั้นทำแปดไร่
อืม แปดไร่ก็ได้เงินหลายแสนแล้วสามแสนเนาะ
ได้ ได้ ได้สองแสนหน่อยๆค่ะปีปีที่แล้วปีก่อน
อ่า ปีนี้เอ่อเท่ากับเท่าตัวก็ จะไปห้าแสนเข้าไปเลยเนาะ
มันต้องดูราคามันอีกทีค่ะปีนี้
อืม อืม อ่า
มันดีแต่ราคามันยังไม่คงที่ค่ะ
อ๋อก็อาจจะเอ่อไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าดี
ใช่ค่ะ
นะ เพราะว่ามันสำปะหลังนะครับท่านผู้ชมเขานำไปทำ เอทิลแอลกอฮอล์นะครับไปสกัดนะครับและทำแป้งนะครับเป็นเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
เดี๋ยว ลองมายก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูที่เนี่ย
เนี่ย
เออเนี่ย
เรา
คุดคุดให้นี่
เราขุดให้ท่านผู้ชมดู
ที่เด็กขาว
ใน
ไม่
ในฉากคลิปนี้นะครับเน้นเน้นหัวมันเป็นพระเอกนะครับจะ เราไม่เน้น คนนะครับธรรมดาจะ เน้นการอธิบายแต่เนี้ยเราจะให้มันสำปะหลัง ในแปลงของคุณเกตอธิบายเองนะครับว่า หลังจากใช้แล้ว เป็นยังไง ชาวไร่เอง จะประเมินได้ด้วยตานะครับเพราะว่ามีความชำนาญเป็นอาชีพ เห็นหัวมันปุ๊บรู้เลยนะครับ ว่า ได้กำไรแน่นอน ลำต้นก็ดีนะครับเนี่ยลำต้นใหญ่
ลำต้นแข็งแรงค่ะปีนี้ใหญ่มากเพราะเราช่วงหลังนี้เราพ่นอาร์ดี
เออ เออ อืม
สองห้าห้าหนึ่งเป็น
อืม
เป็นหลัก จะจะจะพ่นสองอาทิตย์ครั้งค่ะเพราะว่า
อืม อืม
เพราะว่าต้นเรามันเป็นคล้ายๆใบด่างมาก่อน
อ๋อรักษาด้วย
ใช่ค่ะ
เราเราพ่นรักษาบังเอิญไปบำรุงด้วยเลย
ใช่ค่ะ
ทำให้ดินดีด้วย ดินขุดง่ายด้วยเนาะอืม
แต่ต้น
ดินร่วนซุย
ร่วนซุยแล้วก็นี่แหละหัวเขาถึงแล่นไปได้ดี
ใช่ค่ะ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมีผลต่อดินนะครับท่านผู้ชมทำให้ดิน ร่วนซุยไม่ เขาเรียกว่า ไม่สะสมพวกอะไรอะ พวกปุ๋ยพวกอะไรตกค้างนะครับ
ปุ๋ยปีนี้ใส่ใส่ใส่น้อยมากเพราะว่าเพราะว่าฝนฝนไม่ค่อยได้ทิ้งช่วงเลย
อ่า ครับ
เราก็พ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเป็นหลักค่ะ
ปุ๋ยนี่ใส่ไร่ละสิบกิโลได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับในการทำไร่ถ้าเราใส่ ปุ๋ยหรือว่ามีการ เขาเรียกว่าลงทุนเยอะกำไรก็ แต่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับใช้แล้วลดต้นทุนได้นะครับ เนี่ยเจ้าของเขามีมีหลายอาชีพนะครับจ็อบ เป็น อะไรอะ เขาเรียกว่าขายลูกชิ้นด้วยเนาะ สี่แยกน้ำอ่าง
ตอนเย็นตอนเย็นไปขายปลาหมึกค่ะ
ขายปลา
<laughs> ขายปลาหมึกที่สี่แยกน้ำอ่างใครจะไปถามเรื่องมันไปคุยกันที่นั่นนะครับอุดหนุนปลาหมึกหน่อย
ไป ไปถามได้ค่ะ เพราะเราใช้จริงค่ะ
<laughs> เออ
เราต้องใช้แบบสม่ำเสมอแล้วเรารอรอดูผลงาน
อืม อืม อ่าใช่ คนอุตรดิตถ์นะครับ ถ้าอยากศึกษานะครับ อ่ารีบหน่อยเพราะว่า เร็วๆนี้จะอ่ามีการขุดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อีกประมาณเท่าไหร่ขุด
มาเดือนหน้าค่ะ
ขุดมัน
เริ่มขุดกันแล้วค่ะ
นี่แหละครับเดือนหน้าท่านผู้ชมต้องรีบนะครับอุตรดิตถ์ต้องรีบ
โอ้โห หยองมึงไปถึงไหนน่ะ
มาดูเลย
ให้เอาแม่โคมาขุด
อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม คนขุดเป็นคนที่ช่วยทำงานในไร่มันอยู่ตลอดนะครับ บอกว่า ไม่เคยเห็นหัวมันที่ยาวขนาดนี้เนาะ หัวมันยาวแล้วก็ใหญ่นะครับ
ปีนี้เปลี่ยนผู้ช่วยค่ะ
อ่า อ่า ก็ เอ่อนี่นะครับยาว ยังไม่ ยังไม่สุดเลยนะ
สุดเลยนะเนี่ย
อืม ไล่ไปไล่มาเมตรหนึ่งได้ไหมนะ
โอ้แขนเป็นแขนเลยนะเนี่ย
โหได้นะ ได้ วาหนึ่งอะได้ ได้อยู่
อ๋อเป็นวาเลยเหรอ
ฝั่งนี้
อันนี้
ฝั่งนี้หมดยัง
อันนี้เราให้เห็นของของจริงเลยค่ะ เพราะว่าเรา
เออเป็นวา
เราใช้
อืม
เราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
แน่นอนเลย
เป็นหลักค่ะเพราะว่าปีนี้จะใส่ปุ๋ยน้อยมาก
เออ อืม ถ้าคนน้ำอ่างแวะไปติดต่ออาดีที่สี่แยกน้ำอ่างก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแวะแวะไปได้ค่ะ
เออ เออ
ที่หน้าเซเว่นสี่แยกน้ำอ่าง
เออแวะไปสั่งได้เลยอืม
ไปสอบถามได้ค่ะ
อืม ต้องวางไว้ตรงนี้ โชว์หน่อยนะครับ
ครึ่งตัวเลยนะเนี่ย
เออ เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันนี่ใช้พันธุ์ประมาณกี่กี่ตัน ปลูกยังไงนะครับเล่าให้ฟังนิดนึง
อันนี้ช่วงที่ปลูกอ่า มัน มันแปดไร่เราใช้ประมาณสองรถใช้เครื่องปลูกอะค่ะ แล้วก็เราลอง เราจะ มีปุ๋ยมีปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นนิดหน่อย แล้วก็ เราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเป็นหลักค่ะ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าก็ขุดแล้วค่ะ เริ่มเริ่มขุด เพราะร้านเขาจะเปิดรับซื้อ
อันนี้หมดแล้วเนาะอุ้ยหมด ใครอ่ะ
อันนั้นอะไร
อันนี้ก็หัวมัน
หัวมันของอันนี้
อันนี้
ใช่ไหม
เออ
ปีนี้ปีปีนี้ดูแล้วผลผลิตเกินคาด อีกเหมือนเดิม เพราะว่า ปีนี้ฝนตก ฝนตกเยอะ ฝนตกเยอะแล้วมันจะทำให้มันเน่า แต่ของแปลงนี้มันเน่าส่วนน้อยน้อยมาก ๆ ที่จะ เพราะว่าลองสังเกตดูดูตามต้นได้ ถ้าเมาถ้าถ้ามันเน่าแล้วใบมันจะเหลือง
มีไหมอ้อมสุดแล้วเหรอ
ยังว่าจะเดี๋ยวจะดูตรงนี้มีเปล่า
อันนี้ยอดยังเขียวอยู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่แต่อายุไขของเขาเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวได้ใบล่างก็จะแห้งนิดนึง
ใช่ ใบล่างก็จะแห้ง เพราะว่าเริ่มเริ่มเริ่มจะขุดกันแล้วครับ
อืม
เพราะมันได้ปีหนึ่งค่ะ
อ่า
อันนั้นอันนั้นไม่ต้องขุดเลยเหรอ อันนู้นอันนู้นอันนู้นมันโผล่ไหม
หัว
กอนู้นหัวไหม
อันนี้อันนี้แต่ข้างล่างมันไม่เน่านะ
เอาลองเปิด ลองเปิด อันนี้จะลองสังเกตได้ค่ะ มันมันน้ำช่วงนี้จะเป็นน้ำไหลผ่าน มันจะเน่า มันจะเน่านิดหน่อย แต่แต่หัวอื่นยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ
เนี่ย
ทางระบายน้ำว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
จะมีความชื้นมากกว่าจุดอื่น
ใช่ เพราะว่าน้ำมันแบบแบบมันจะขัง แล้วก็จะทำให้จะทำมันก็เป็นบางบางบางช่วงที่มันเน่าแต่มันไม่ได้เน่าเยอะค่ะ อันนี้เรา เราดูได้
มันก็ไปนู่นอีกแก
อุ้ย
โอ้ยไม่ขึ้นไปอีก
เอาลุกได้เอาไอ้นี่ได้นะ
อืม
เอาไหม
ดึงไหม
ได้ไหม
ปีนี้พ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่งกี่ครั้งเนี่ย
ห้าห้าห้าหกครั้งได้ค่ะ
ห้าครั้ง
เพราะว่า
ห้าหกครั้ง
ช่วงช่วงแรกเราจะ เราจะพ่นบ่อยหน่อย
อ่าห้าหกครั้ง
เพราะว่าปีนี้มันเป็นโรคใบด่าง แต่ของเราไม่เป็นเพราะเกษตรมาดูแล้วจะ มันจะเป็นใบเหลือง
ใบเหลืองอาจจะเกิดจากสารเคมีอื่นปลิวมาใส่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ประหยัดปุ๋ย ปุ๋ยก็ราคาแพง
ได้
ยังไม่ถึง
ถ้า
อันนี้ได้ไหม
ถ้าลดต้นทุนนี่ก็ถือว่า
ยัง
โอ้
โอ้โห
ยังไม่ถึง
ได้เงินเอาตามล่า ตามล่าหัวมันนะครับท่านผู้ชม เป็นวาเลยอืม สมบูรณ์มาก ดูลำต้นก็รู้แล้ว ถ้าไม่สมบูรณ์ต้นจะเล็กเนาะ อย่างมันที่ไปถ่ายที่โคราชตอนนั้นนะต้นเล็กๆ
ได้ไหม อันนี้มันได้อยู่ถ้าเอา
ได้อะ ได้ละ
ได้แล้วแต่มาขุดตรง
นโยบายของจังหวัดนะครับ
ขุดตรงนี้หน่อยยัง
ก็จะมีการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังให้ได้เจ็ดตันขึ้นไป แนะนำเลยนะครับ ผู้ว่าหรือว่าเกษตรจังหวัดนะครับ แนะนำใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในการเพิ่มผลผลิตของชาวไร่นะครับ ธรรมดานี่ต้นหนึ่งเขาจะได้กี่กิโลเนี่ยเกศ
อันนี้ประมาณ ประมาณห้าโลได้มั้งยัง
ทั่วไปอ่ะทั่วไปเขาได้เป็นไหมห้าโล
ไม่ถึงหรอกค่ะ
ทั่วไปจะได้ประมาณ
ไม่ไม่ถึงหรอก แล้วนี่ก็ประมาณสักสองสามหัวเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม อืม ชาวบ้านเขาก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งอะเนาะประมาณสองโลครึ่งประมาณนี้เหรอ
ใช่ค่ะจะจะมีแล้วแต่บางบาง
เออ
บาง บางอันนี้เขาก็จะมีอันนี้รอบ
มันถ้าจะมีหัวข้างล่างอีกเนี่ยมันยกไม่ขึ้นอ่ะ
เหรอ นั่นไม่ต้องก็ได้เหรอพี่ พี่ตั้มจะเอาอันนี้ไหม เอาไปละเอาไป
ไม่ ไม่ต้อง ถ่ายภาพไปพอ
อ๋อ นั่นไม่เป็นไรไอ้นี่ได้
แสดงว่าด้านล่างมีหัวอยู่
ถ้ามีหัวอีก โยกโยกไม่ขึ้น
ถ้าเรา เออถ้าเรายกรุนแรงเดี๋ยวหัวจะเสีย เนี่ย เอาไว้ขาย
โอ้โห
อืม
วาหนึ่งได้ไหม
ถ้าเขตเนี่ยเป็นเขต
อืม
แขน
เลยเนี่ยเขตเลย
แขแขนหนึ่งก็เมตรนึงอ่ะ
แขนซ้ายขวาใช่ไหม
อืม นี่แหละ เราอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นกับตาว่า เอ๊ะใช้กับมันสำปะหลังแล้วเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะ อธิบายไปก็ไม่เห็นภาพ อันนี้สุ่มแค่ต้นเดียวนะครับท่านผู้ชม ช่วงที่ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือนมีการใช้รถไถใช่ไหม ไถ ตัดก่อนหรือว่าไง
อ่าอันนี้จะตัดต้นก่อนค่ะถ้าถ้า
ตัดตัดต้นก่อน
ถ้าจะขุดก็ต้องตัดต้นก่อนแล้วก็
ตัด แล้วต้นไปไหน
อ่า
เอาไปทำพันธุ์
ต้น ต้น ถ้าถ้าเราเอาไปทำพันธุ์ค่ะแต่ปีนี้จะปลูกอีกก็เดี๋ยวจะตัดเอาไปทำพันธุ์ต่อ
อืม อ่า หลังจากนั้นก็ใช้รถวิ่งเลย
ใช่ค่ะ
อ่าเขาจะมีผานขุดนะครับ ขุดขึ้นมาแล้วก็เดินเก็บ แล้วก็ไป ฟันให้เรียบร้อยแล้วส่งโรงงานเลย ได้ตังค์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
กระบวนการครบถ้วนนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือการประเมิน ต้นหนึ่งได้ประมาณห้ากิโล ก็ สามารถเพิ่มผลผลิตได้ นะครับใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียง ห้าครั้งหกครั้งนะครับ ลดต้นทุนใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรใช้โดรนพ่นนะครับ ทีมงานจะประจำอยู่ที่น้ำอ่างนะครับน้ำอ่างหมู่ห้าแวะเวียนเข้าไปพูดคุยหรือว่า ไป มีธุระไปที่สี่แยกน้ำอ่างก็ไปอุดหนุนปลาหมึก ของคุณเกตนะครับแล้วไปพูดคุยนะครับติดต่อที่นั่นได้นะครับสำหรับคนอุตรดิตถ์ เพื่อเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง ถ้าเราไม่บอกก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีคนรู้ว่าเอ๊ะ มัน มีการเพิ่มผล เพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังได้แปดตันจริงเหรอนะส่วนใหญ่จะสี่ตันห้าตัน นครสวรรค์เขาออกมาเป็นกฎหมาย เป็นวาระของการ เพิ่มผลผลิตทั้งจังหวัดนะเขามีนโยบายอยากจะให้มันสำปะหลัง มีผลผลิตไม่ต่ำกว่าเจ็ดตันครับมีนโยบาย จังหวัดอุตรดิตถ์เขาก็พยายามจะทำเพิ่มผลผลิตอยู่นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับแนะนำเกษตรอำเภอเกษตร จังหวัดนะครับ ให้มาติดต่อ ชมผลผลงานได้เก็บข้อมูลแล้วก็ ไปแนะนำ ชาวสวนหรือว่าชาวไร่ในพื้นที่ของท่านนะครับ เราได้เกือบสามแสนแต่ เราลงทุนไปเท่าไหร่ล่ะ
ลงทุนไปแสนหนึ่งค่ะ ประมาณแสน
อ่า
มันไม่ถึงแสนดี
หนึ่ง อ่าเกือบแสนบาท เราได้กำไรประมาณบวกลบประมาณสองแสน
ครับประมาณนั้น
อ่า
ประมาณสองแสนต้นๆค่ะ
อ่า แปดไร่ได้กำไรสองแสนนะครับท่านผู้ชมปีนี้สิบห้าไร่ก็ตัวเลขก็คงไม่หนีกันนะครับสำหรับในการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ขอแนะนำในการใช้เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และทำให้สิ่งแวดล้อมดีด้วยเนาะ และแก้ไขปัญหาโรคมันสำปะหลังได้ อาจจะมีแมลงนะครับที่มาทำลายมาทำให้ผลผลิตตกต่ำและมีโรคที่ยอดฮิตโรคใบด่าง
ใช่ค่ะ
ยอดฮิต ก็แก้ไขปัญหาได้นะครับ มันสำปะหลังก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ ดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องไประวังให้น้ำเยอะอย่างข้าวโพดนี่นะข้าวโพดถ้าขาดน้ำไปเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลผลิตตกต่ำเลยมันสำปะหลังเนี่ยเป็นที่นิยมปลูกแต่ผลผลิตค่อนข้างที่จะตกต่ำ อยู่นะครับถึงแม้จะมีการใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปุ๋ยเคมีตามหลักวิชาการแล้วยังมีผลผลิตตกต่ำอยู่แนะนำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ R เล็ก D เล็ก สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับหรือว่าชม YouTube ดร.กร สุขเกษมนะครับ ได้ ทุกวันเพราะว่าเราพยายามหา มุมหา วิธีการที่ดีนำเสนอลงไปโดยเฉพาะการปลูกทุเรียนใหม่นะครับ ใช้ในระบบน้ำก็ได้นะครับท่านผู้ชมหนึ่งขวดต่อสิบไร่ถ้าฉีดมัน คราวหน้านะครับฉีดหนึ่งขวดต่อสิบไร่เลย
ค่ะ
นะเพราะว่าไม่มีต้น เราผสมยาคุมให้โดนพ่นเลย ตามสูตรดินจะได้มีสีเขียวมีสารอาหารก่อขึ้นมา อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใส่ลงไปในน้ำทิ้งไว้จะมีวุ้นขึ้นมาตลอดเลยครับ มีการสร้างสารอาหารขึ้นมาเพราะฉะนั้นฉีดลงไปในดินเขาจะสร้างสารอาหารขึ้นมานะครับโดสที่เหมาะสมที่สุดคือ ระยะ ผสมในระบบน้ำให้กับ สวนทุเรียนหรือสวนผลไม้สิบห้าวันต่อ สิบไร่ต่อหนึ่งขวดนะครับสิบห้าวันนะครับ เราก็มีการจัดการดูแลแบบนั้นแต่ส่วนพืชไร่นะครับมีการไถหรือว่า เขาเรียกว่า พ่นฟางให้เป็นปุ๋ยหรือพ่น ดินหรือว่า ยาคุม พืชไร่อย่างเช่นพวกอ้อยพวกมันข้าวโพดอะไรทำนองนี้ถ้าพืชยังไม่ขึ้นนะครับหนึ่งขวดต่อสิบไร่นอกนั้นก็หนึ่งฝาต่อโดนหนึ่งลำนะครับหรือว่ายี่สิบซีซีหนึ่งซีซีต่อ น้ำหนึ่งลิตรนั่นเองนะครับใช้ง่ายนะครับจะผสมอะไรก็ได้นะครับ นี่แหละครับ ต่อไปดินก็จะดีขึ้นปีหน้าคงจะได้เยอะมากกว่านี้ <laughs> ผมว่านะเอออย่าไปใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะ
สิบห้าสิบห้าค่ะสิบห้าแล้วก็ผสม
อืม ปุ๋ยสูตรเสมอ
แต่เราใส่น้อยปีเนี้ย
อ่า
เพราะว่าฝนฝนมัน
ตก
มาเรื่อย
อ่าไม่เปิดโอกาสให้เราได้ทำงานเลย
ใช่ ใช่
เราเลยปล่อยมันเลย
เราปล่อยแล้วก็เน้นเน้นพ่น
อืม
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเป็นหลักค่ะ
อืมแล้วหญ้าล่ะครับเรามีการพ่นอ่ากี่ครั้งครับ
หญ้าเราทำครั้งครั้งหรือสองครั้งค่ะ
อ๋อ
ทำหญ้า
ครั้งละสองครั้งต้นทุนก็ เซฟลงไปเพราะว่ามันโตเร็วนั่นเองแต่ถ้ามันไม่ค่อยโตหญ้าก็ขึ้น
ค่ะ
เข้ามาเบียดเนาะเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาแข่งขันเราก็ต้องพ่นยาเข้าไปอีกแต่ถ้าต้นมันเจริญเติบโตได้เร็วเขาก็จะคุมหญ้าได้ดีแย่งพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็พอสมควรนะครับข้อมูลวันนี้นะครับแนะนำเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังท่านที่กำลังจะปลูกหรือปลูกไปแล้วหรือปลูกแล้วงอกขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเป็นต้นแล้ว ได้นะครับใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ได้ทุกช่วงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกเดือนได้ยิ่งดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ขอให้คุณเกศสรุปแล้วก็เพราะว่าตัวเองได้ลองมาแล้วจากประสบการณ์สองปีนะครับเชิญครับ
ค่ะช่วงช่วงระยะสองปีสามปีมานี้เราเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งจริงแล้วผลผลิต ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจค่ะ แล้วก็ เรายังไปใช้กับพืช กับพืชได้หลายอย่าง อย่างเช่นมันมันอ้อย ข้าวโพดข้าว ข้าวก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ แต่รอดูผลผลิตอีกทีหนึ่ง ว่าผลผลิตจะได้ไร่ละไร่ละตันต่อละต่อต่อไร่ไหม เพราะเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเป็นหลักค่ะ ส่วนปุ๋ย ปุ๋ยเราเราใช้ส่วนน้อย เราไม่ได้ใช้ แบบ แบบจริงจัง แต่เราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เป็นหลักที่เราใช้พ่นข้าวกับมันตอนนี้ค่ะ
ใช้
เริ่มเริ่มได้ เริ่มได้จะเก็บเกี่ยวผลผลิต นะคะต้นต้นเดือนหน้าแต่ข้าวนี่ วันสองวันนี้ค่ะ
โอ้โหนี่คือช่วงทองของคุณเกตเลยนะครับ จะได้เงินละ เอื้อมไปอีกนิดหนึ่งนะครับเงินก็เข้าแบงค์แล้วนะครับ ผมดร.กร สุขเกษมนะครับผู้ผลิต อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับมาคุมเองเลยนะครับในการทดลองกับมันทดลองกับนาข้าวนาข้าวที่เกี่ยวเข้าไปเมื่อล่าสุดนี้ยี่สิบห้าไร่ได้ยี่สิบเจ็ดเกวียนนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ไม่ใช้ตัวนี้นะข้าว ไม่ถึงเกวียนถ้าถ้าใช้ตัวนี้ข้าวไม่ต่ำเกวียนแน่นอนชาวบ้านละแวกบ้านแก่ง รู้กันหมดแล้วทีนี้พรุ่งนี้หรือเร็วๆนี้คุณเกศก็จะรู้แล้วว่า ได้เกวียน ต่อไร่ หรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าได้นะครับก็เชื่อมั่นได้ว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีผลต่อการเพิ่มผลผลิต ข้าว มันสำปะหลังและการดูแลทุเรียน
ข้าวโพด ข้าวโพดมันได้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 หมดค่ะ
ข้าวโพด เออ
ข้าวโพดมันอ้อย
เออ
แล้วก็ทุเรียน
เออ ยางพาราด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า